แต่ถ้าเรามีการเจริญเมตตาแล้วมันก็เป็นการสนับสนุน ว่าในการรักษาศีลข้อหนึ่งมันก็ไม่ยากเพราะเรามีเมตตาแล้วมันก็ได้ทั้งศีลทั้งธรรม เพราะฉะนั้นแทนที่จะคอยรักษาศีลอย่างเดียวเราก็ไปปฏิบัติธรรม พอได้ปฏิบัติธรรมคือเมตตาธรรมแล้วมันก็ได้ทั้งศีลนี่เพราะฉะนั้นผู้ฉลาดแล้วไม่ใช่ว่าที่จ้องที่รักษาศีลข้อหนึ่งเท่านั้นแต่พอไปเจริญเมตตามันก็ได้ทั้งศีลทั้งธรรม นี่การที่เจริญเมตตาได้นั้นมันก็จะต้องมีการเจริญภาวนา ถ้าไม่เจริญถ้าเจริญเมตตาแต่ไม่มีมีการภาวนานี่ เมตตานั้นก็ไม่มีพลัง นะ นั้นเมตตาจึงมีสองระดับเมตตาของคนทั่วไปที่มีขอบเขตจำกัด เมตตาในกลุ่มในหมู่ในคณะสงสารกันในหมู่ในกลุ่มในคณะใน ญาติพี่น้องนี่เขาเรียกว่า เมตตาเฉพาะเขาเรียกเมตตาพรหมวิหาร แต่ถ้าหากเช่นว่าเรา เราถูกด่าถูกว่าถูก ตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกนินทาถูกประมาทถูก ทำร้ายด้วยวาจาใดๆก็ตามเรารู้สึกไม่พอใจอย่างไร คนอื่นก็ไม่พอใจอย่างนั้นเหมือนกัน นี้การเจริญเมตตาด้วยวจีกรรมก็คือการใช้ คำพูดที่ดีที่ประกอบด้วยเมตตาวจีกรรมการที่เราจะมีเมตตาในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งสามทางนั้นก็จำเป็นที่เราต้องเจริญภาวนาเป็นฐานรองรับ ถ้าเราไม่เจริญภาวนาแล้วนี่จิตใจของเราก็ยังเป็นอัปปมัญญาไม่ได้คำว่าอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณ แผ่ไปในทิศทั้งสิ้นเวลาเราสวดกรณียเมตตาสูตรแผ่ไปทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่าง ในเป็นรัศมีรอบทิศเลยนี่เรียกว่าอัปปมัญ เมตเมตตาอัปปมัญญาคือสงสารเมตตา แต่ว่าในขณะเดียวกันการเจริญเมตตานี่ท่านก็ว่าเราต้องมีปัญญา บางคนถึงกับว่าไม่กล้าถ่ายพยาธิเพราะเมตตาว่ากลัวพยาธิในท้องมันจะตายถือว่าเป็นฆ่าสัตว์ในท้อง อย่างนี้ที่อาจถามว่าถูกต้องไหม บางคนบอกว่าไม่ยอมกินเนื้อสัตว์เพราะว่าเมตตาว่าสัตว์ตายวันวันนี้เยอะ ถูกต้องไหม บอกว่าคนที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยไม่มีเมตตา อันนี้เป็นความเชื่อถือเป็นความคิดที่ถูกต้องไหมเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกมีความสับสนเรื่องนี้ว่าเพราะมันมีลัทธิต่างๆเข้ามาในพุทธศาสนา ว่าถือศีลกินเจโดยที่ไม่แตะต้องเนื้อสัตว์ว่าตนเองมีเมตตา แต่ในขณะเดียวกัน คนที่ถือศีลกินเจก็รู้สึกรังเกียจผู้อื่นว่าทำไม่เหมือนตัวเอง ไอ้ความรู้สึกรังเกียจเดียดฉันหรือความดูหมิ่นผู้อื่นนั่นแหละเรียกว่าลักษณะการขาดเมตตาก็เกิดขึ้น นะ เราเมตตาสัตว์แต่รังเกียจคนกินเนื้อสัตว์ อันนี้คืออะไรนี่เขาเรียกว่ามีศีลแต่ไม่มีธรรม นะ มีศีลกินเจนี่แหละแต่ว่าไม่มีธรรมดังนั้นข้อสงสัยอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงการกินสัตว์ทำให้สัตว์ต้องตายลงเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์จะเห็นว่าอย่างไร ไปถามอาจารย์พุทธทาสอาจารย์พุทธทาสท่านก็บอกว่า คนไหนกินผักสำคัญตัวเองว่ากินผักคนนั้นก็เป็นควาย คนไหนกินเนื้อสำคัญตัวเองว่ากินเนื้อคนนั้นก็เป็นเสือ เพราะนั้นทั้งเสือและทั้งควายมันก็เป็นสัตว์พอๆกัน ท่านตอบว่าอย่างนี้ แล้วที่นี้ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรถ้าหากมันจะให้เป็นมนุษย์อ่ะ ก็บอกว่ากิน ผักก็ได้กินเนื้อก็ได้แต่อย่าสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่กินนั้น ให้กินอาหารอย่ากินผักและอย่ากินเนื้อท่านว่าให้กินอาหาร เพราะว่าอาหารเนี่ยมันมีความหมายว่าเลี้ยงชีวิต จะเป็นอะไรก็ได้ถ้ามันเลี้ยงชีวิตที่อยู่แต่ถ้ากินผักแล้วกินแบบไม่พิจารณากินแบบเรียกว่านี่เขากินเจกันเป็นเจแบบ เขาเรียกว่าอะไรเจแบบ ยิ่งกว่าอาหารภัตตาคารอีกเจแบบราคาสูงคนธรรมดานี่ไม่มีจะกินมั้งก็เถอะเจแบบที่เรียกว่าอาหารก็คือกินเนื้อก็ได้กินผักก็ได้ กินอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายและกินพอประมาณ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยแล้วไม่เป็นโทษต่อร่างกายถ้ากินผักมันเป็นโทษต่อร่างกายก็ไม่ดีถ้ากินเนื้อเป็นโทษต่อร่างกายก็ไม่ดีนะ ดังนั้นเองใน หลักอันนี้ที่เราจะมีเมตตาหรือไม่เมตตาไม่ได้อยู่ที่ผักที่เนื้อ แต่มันอยู่ที่ว่า มีปัญญาในการกินหรือไม่ ถ้ามีปัญญาในการกินคือรู้จักประมาณในการกินและไม่ติดในรสอาหารพวกที่กินเจติดรสเจก็มีพวกที่กินเนื้อติดรสเนื้อก็มี แต่ถ้าเรามีอะไรเรากินอันนั้นตาม มีตามได้ตามสันโดษธรรมนะตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ ผิดศีลนะกินเนื้อก็ไม่ผิดศีล กินผักก็ไม่ผิดศีลแต่ถ้าหากว่าเรามี ความไม่สม่ำเสมอมีความรู้สึกไม่สม่ำเสมอในการกิน กินเจก็เรียกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยกินเนื้อก็เรียกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอีกตรงนี้ก็เรียกมีจิตไม่สม่ำเสมอในการกิน กินเจก็ผิดกินเนื้อมันก็ผิดแต่ถ้าเรากินอาหาร กินอะไรเข้าไปแล้วก็เป็นเพียงอาหารดำรงชีวิตอยู่เท่านั้นเองนี่เรียกว่าเป็นการกินอาหารซึ่งมันก็ มีเมตตาอยู่ดีนะดังนั้นเองเราทำที่ใจไม่ได้ทำที่อาหารทำที่ใจไม่ให้รังเกียจ ผู้อื่นไม่ดูหมิ่นทุกข์เพราะลูกเขามีเมตตาต่อลูกคือหมายความว่าลูกจะไปทำอะไรที่มัน มันผิดมันพลาดมันไม่ถูกต้องพ่อแม่ก็ไม่กล้าด่าไม่กล้าว่าลูกกลัวลูกจะผิดใจกลัวลูกจะเสียใจนี่ก็มีเมตตา อย่างนี้บางที ลูกต้องการอะไรก็ให้ต้องการเงินทองทองก็ให้ต้องการของไม้ใช้สอยก็ให้โดยที่ไม่พิจารณาว่าสิ่งนั้นเหมาะสมกับเขาหรือไม่อันนี้ก็เรียกว่าเมตตาที่เกิดไม่มีปัญญาเนี่ยแล้ว ไม่กล้าพูดในสิ่งที่ให้เขาแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรไม่กล้าที่จะบอกจะสอนเพราะกลัวลูกจะไม่สบายใจอันนี้ก็เมตตาที่ไม่มีปัญญานะงั้นเมตตาชนิดนี้ก็ไม่ดี ดังนั้นในพุทธศาสนาเราเจริญการบริจาคนอกจากเราจะไม่เอาของคนอื่นแล้วเรายังให้ นะให้การบริจาคทานออกไป แต่ลักษณะการให้นี่ก็เช่นกันเราก็ต้องให้แบบมีปัญญา นะ ให้แบบมีปัญญาถ้าให้แบบไม่มีปัญญาก็ทำให้ พ่อแม่ให้ลูกให้แบบไม่มีปัญญาลูกก็เสียคนได้เหมือนกัน ดังนั้นการให้อย่างทุกวันเนี่ยที่เราเห็นกันนะเวลาเกิดทุกขภัยทุกขิกภัยเกิดราชภัยโจรภัยที่ไหนนะเราก็ไปบริจาคให้กันจนกระทั่งว่าของให้ไม่เหลือล้นพ้นประมาณ อย่างนี้ก็มีบางทีการรณรงค์เพื่อการให้ก็ทำให้เป็นที่ลำบากแก่ผู้ให้ก็มีนะ ในจุดนี้เราก็ต้องพิจารณาการให้ว่าผู้ให้ จะเป็นที่รักของผู้ ผู้รับ ไม่ให้ แต่ตามประเพณีแล้วบางทีเราแยกกันไม่ออกเช่นว่าผู้ตาย มาเข้าฝันว่าอยากกินเหล้าก็เอาเหล้าไปให้ขันใส่ขันข้าวไปด้วย แต่ไม่ได้คำนึงว่าเหล้าที่ใส่ขันข้าวไปนั่นนะเวลาพระเนี่ยรับเข้าไปมันผิดศีลเอาบุหรี่ใส่เข้าไปด้วยเอา ของที่คนตายชอบใส่เข้าไป นั่นเขาเรียกว่าการให้เช่นนั้นนั้นมันก็ไร้ประโยชน์เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ นะอันนี้เขาเรียกให้แบบไม่มีปัญญาซึ่งทางเหนือเราก็ยังมีอยู่มากแม้กระทั่งให้ผ้าผ่อนท่อนสบาย ในทางอีสานในเวลาเขาทำบุญแจกข้าวทำบุญหาผู้ตาย มีกางเกงมีเสื้อผ้าอาภรณ์มี ที่นอนหมอนมุ้งเอาไปถวายพระซึ่งก็ไม่เป็นประโยชน์พระอีกเนี่ยพระท่านก็ใช้ไม่ได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นการให้ทานตามประเพณีจึงจึงไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรให้มันสำเร็จตามความเชื่อถือเท่านั้นเองแต่ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ลักษณะนี้การให้จึงไม่เป็นประโยชน์นะไม่เป็นประโยชน์หรือมีประโยชน์น้อย เราก็เสียเงินมาก อย่างเรื่องให้อย่างสังฆทานนี่เหมือนกันนะ เรามา ญาติโยมมาถวายสังฆทาน คนนั้นก็ขันหนึ่งคนนี้ก็ขันหนึ่งแต่ว่าในขันสังฆทานไม่คำนึงถึงว่าพระใช้ได้ไม่ได้ขอให้ได้ซื้อมาตามเจตนารมณ์ตามที่หมอทักหมอทายหมอทวยก็แล้วกันเอามาเพราะฉะนั้นเมื่อไม่กี่วันนี้มาก็เลยบอกเลยถามคนที่มาถวายสังฆทานว่าซื้อมาเท่าใด บอกว่าร้อยบาทโอ้ร้อยบาทนี่มันมีอะไรบ้างล่ะราคามันถึงไหมก็ดูดูแล้วราคาไม่ถึงร้อยบาทแต่เขาขายร้อยบาทอามาก็ต่อไปไม่ต้องไปซื้อแล้วนะมาเอาบูชาที่อาตมานี่ขันนี่หลวงพ่อคิด สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นแหละก็เลยบอกแม่ชีว่าขันข้าวสังฆทานนี่ต่อไปไม่ต้องเอาไปใช้นะเอามาห่อไว้อย่างดีสักสิบห่อคนไหนมาถวายสังฆทานก็ไม่ต้องซื้อมาจากตลาดมาบูชาของหลวงพ่อนี่แทนที่ซื้อร้อยบาทหลวงพ่อเอาห้าสิบบาทแค่นั้นแหละ เออนั่นญาติโยมต่อไปก็เอาแบบนั้นคือไม่ต้องไปเอาไม่ต้องเอาไปใช้สังฆทานที่เข้ามาเนี่ยเพราะเราจะไม่จำเป็นมีเยอะแยะ เอามาห่อแบบที่ลาสเวกัสก็เป็นอย่างนั้นมีขันสังฆทานแค่อยู่ห้าหกชุดนะต้องกล้าบอกกันนะขันข้าวที่บ้านเราทานข้าวขันข้าวเนี่ยแล้วก็ผ้าที่พระท่านใช้วัดเนี่ยผ้า ที่ใช้สีอะไรนะก็เป็นสีกลับก็ไปซื้อเหลืองมาผ้าพระก็ไม่ได้ใช้นะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อีกถามว่าถ้าไม่ได้ประโยชน์นี่เกิดบุญไหมเกิดเหมือนกันมันน้อยนะ ผ้าที่ซื้อมามันไม่ไม่ ใช้ไม่ได้ดังนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาท่านบอกวิจัยยทานังวิจัยซะก่อนค่อยให้ทานเลือกเฟ้นซะก่อนค่อยให้ทาน บางคนนี่เขาให้ทานเป็นหมื่นเป็นแสนนี่เขาไม่เคยมาว่าอิมานี่มายังพันเตเลยนะแต่บางคนให้ทานสักสิบบาทต้องว่าเอวังโหตุกันจนเหนื่อยปากเลยบางคนให้เป็นแสนนี่ไม่มีใครรู้หรอกนะ อย่างแม่ชีสุรางเนี่ยถวายมาทำห้องน้ำห้องส้วมรถตัดหญ้าเป็นแสนแต่ไม่เคยรู้ว่าอิมานี่มายังพันเตเลยนะพรรษาเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เรียกให้ทานแบบวิจัยแล้วให้ว่าท่านมีความจำเป็นอะไร นะแม่ชีสุรางเนี่ยถวายห้องน้ำห้องส้วมทั้งสิบห้องนี่นะ รถตัดหญ้าอีกคันไม่ไม่เคยมาว่าอิมานิวยังพันเตเราไม่มาว่าเอวังโหตุดีหลีด้วยนะของเราขันไม่ถึงพรหมจรรย์มาประพฤติในสิ่งอันไม่เป็นพรหมจรรย์อันนี้ก็ว่ากันหลายครั้งละแต่วันนี้จะว่าในส่วนที่มันตรงกันข้ามว่าโดยธรรมนะไม่ได้ว่าโดยศีล คำว่าพรหมจรรย์ นะประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อที่จะ ไม่ล่วงละเมิดในสิ่งที่เป็นของรักของหวงทั้งหลายเรียกว่าศีลนะของรักของหวงอาจจะเป็น เรื่อง ลูกตัวผัวเมียก็ดีไม่ว่าเป็นเรื่องเข้าของเงินทองหรือสิ่งที่เป็นสมบัติของเราก็ดีใครมาบาง ออกไปไม่พิจารณาใส่ไปเลยไม่มีเจตนาลักใส่ไปเลยอันนี้ถามว่าผิดศีลไหมไม่ใช่ผิดศีลข้อสองคือไม่มีเจตนาลักแต่ผิดศีลข้อสามก็ไปละเมิดของเขา นะ หรือบางทีเรามีสบู่แปรงยาสีฟัน เราวางเอาไว้นะครับวางเอาไว้คนอื่นมาเขาเอาไปใช้ซะอย่างนี้อันนี้ก็ละเมิดศีลเหมือนกันด้วยเจตด้วยไม่มีเจตนาจะลักแต่เป็นการละเมิดสิทธิตรงนี้ก็เรียกว่าศีลข้อข้อสามนะ เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของของเราเนี่ยถ้ามันไม่พอที่จะเป็นอธินาทานก็บอกว่ามันเป็น ตัวพรหมจรรย์คือล่วงละเมิดในสิทธิของกันและกัน อันนี้ว่าในเรื่องของศีลแต่ในว่าในเรื่องของธรรมล่ะว่าตรงข้าม ตรงข้ามกับกาเมสุมิจฉาก็ดีตรงตรงข้ามกับอพรหมจริยาก็ดี หมายถึงอะไร หมายถึงสันโดษนะเป็นตัวพรหมจรรย์นะอันคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวพรหมจรรย์ที่จะทำให้หมดทุกข์หมดปัญหา แต่ถ้าหากว่าเราคำว่าพรหมจรรย์นี่ละเอียดอ่อนนะว่าประพฤติพรหมจรรย์คือประพฤติบริสุทธิ์เพียงดังพรหม นะพรหมนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทีนี้ในแง่ของ พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้านั้นท่านหมายถึงว่าจิตที่บริสุทธิ์ นะพรหมบริสุทธิ์เพราะว่า มีจิตบริสุทธิ์ในสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่ว่าในแง่ของพุทธศาสนาคำว่าพรหมจรรย์นี้หมายถึงการ บริจิตบริสุทธิ์จากกิเลสทำยังไงก็ได้ให้จิตสะอาดให้จิตบริสุทธิ์อันนั้นแหละเขาเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ นี่การจะทำให้จิตสะอาดบริสุทธิ์ทำยังไงก็อย่างที่เรามาทำปฏิบัติสมถะบ้าง ปฏิบัติวิปัสสนาบ้าง สมถะ ตอนกลางวันนี้มีคนถามว่าปฏิบัติสมถะจะทำอย่างไร จ่อสงบอยู่ในจุดจุดนั้น ก็เลยเป็นสมถะ แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่เพ่งจิตไปจุดใดจุดหนึ่งแต่ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในรูปในนามในกายในใจให้เห็นชัดอยู่เสมอให้เห็นแจ้งอยู่เสมอเรียกว่าวิปัสสนา แต่ถ้าบังคับจิตไม่ให้มันคิดไม่ให้ปรุงแต่งในอารมณ์ต่างๆเรียกว่าสมถะ แต่เรากำหนดรู้จิตที่มันคิดให้มันรู้มันคิดอะไรให้มันรู้เป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของเรานี่เป็นได้ทั้งสมถะได้ทั้งวิปัสสนาแล้วแต่ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิด ถ้าปัญหามันเกิดมันจิตมันฟุ้งซ่านมันวุ่นวายสงบระงับไม่อยู่เราเอาสติกำหนดเพ่งลงไปเป็นสมถะ แต่ถ้าหากว่าจิตมันสบายๆแต่มีอารมณ์เข้ามาปรุงแต่งให้เป็นนั่นเป็นนี่อยู่เสมอแล้วกำหนดรู้มันไปศึกษามันไป ไม่บังคับไม่ กดไม่ดันรู้มันไปศึกษามันไปเข้าใจมันไปอันนี้เป็นวิปัสสนาอยู่นี้เรียกว่ามันเป็นสัญญาแต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง แก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่สำหรับคนที่มีญาณปัญญาเกิดขึ้นแล้วเมื่อความขุ่นข้องหมองใจความไม่สบายใจเกิดขึ้น กำหนดรู้ทันที กำหนดรู้อาการของมัน อ๋ออาการของมันเกิดขึ้นอย่างนี้รู้ดูอาการไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆนะ ตามไปเรื่อยๆมันจนหมดฤทธิ์ของมันก็จบนะโดยที่ไม่ต้องไปนึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาหรอกท่านเหมือนเหมือนกับคนเลี้ยงควาย นะคนเลี้ยงควายมีสองประเภทประเภทหนึ่ง ไม่รู้ว่าควายไปไหนขี้เกียจหน่อยก็เลยมัดติดหลักกินหญ้าไปเรื่อยๆตัวเองก็สบาย นะ ประเภทที่สองไม่มัดติดหลักปล่อยไป กินหญ้าไปถามว่าคนเลี้ยง ควายสองประเภทนี้คนไหนจะ ควายคนไหนจะ กินหญ้าได้อิ่มกว่าควายคนไหนจะอ้วนกว่าควายคนไหนจะแข็งแรงกว่า ก็คนที่เลี้ยงควายปล่อยตามธรรมชาตินี่แหละคอยดูไปเรื่อยๆมันจะไปกินหญ้าที่ไหนมันไปไปไหนก็ดูไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ไปอันตรายก็ดูมันไปนี่เป็นอิสระควายคนนั้นก็ได้กินหน้ากินหญ้ากินน้ำตามต้องการมันก็อ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ควายคนมัดแล้วตัวเองจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้มันหมดหญ้ามันก็ไม่กินหญ้าก็หิวเลี้ยงไปเลี้ยงมาควายมันก็ เนี่ยมันก็ไม่มีแรงหญ้ามันไม่ค่อยดีไม่สมบูรณ์ ควายคนนี้ก็ไม่แข็งแรงจิตของเราก็เหมือนกันถ้ารักษาแบบสมถะเหมือนมัดควายกินหญ้านี่มันจะไม่มีกำลังจิตจะไม่มีกำลังมันถูกมัดเอาไว้ แต่รักษาแบบวิปัสสนาก็คือให้มันทำที่ของมันเราก็เฝ้าดูไปเรื่อยๆมันจะคิดก็ให้รู้มันมันไม่คิดก็ให้รู้มันมันคิดดีก็ให้รู้มันมันคิดไม่ดีก็ให้รู้มันรู้มันไปเรื่อยๆลักษณะจิตอย่างนี้จะเข้มแข็งจะปัญญาจะกว้างขวางจะแข็งแรง เพราะฉะนั้นลักษณะของสมถะวิปัสสนาต่างกันอย่างนี้ต่างกันเหมือนคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จะปล่อยอิสระตามธรรมชาติ หมายความว่าคนนั้นต้องขยันหน่อยขยันตามขยันดูไม่ให้พลาดสายตาแต่คนขี้เกียจ ก็ไปไปทำสมถะมัดติดหลักเลยนะอันนี้ก็ไม่ไม่ดีเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราใช้ทั้งสองอย่างผสมผสานกันในช่วงไหนที่เรามีความจำเป็นต้องมัดก็ต้องมัดในความช่วงไหนจำเป็นต้องปล่อยก็ต้องปล่อยเออลักษณะนี้ใช้ทั้งสมถะวิปัสสนาผสมผสานกันก็จะดีเหมือนกันนะ ดังนั้นอันนี้ต้องใช้ปัญญาในการประพฤติพรหมจรรย์ต้องใช้ปัญญาเหมือนกัน นี่ศีลข้อที่สามลักษณะอย่างนี้นะศีลข้อที่สี่ การ เว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะมันมีอยู่สี่ความหมายพูดเท็จคือพูดไม่จริงพูดคำหยาบคือพูดไม่เพราะหูพูดส่อเสียดคือการยุลักษณะยุยงให้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน พูดเพ้อเจ้อคือพูดไปเรื่อย เวลาไม่รู้เหมาะไม่เหมาะสมไม่สมควร ไม่รู้ไม่รู้จะคิดนั่นแหละนึกขึ้นได้ก็ เพราะฉะนั้นคำ ที่จะรักษาศีลข้อนี้ก็ เราไม่ว่า ปฏิบัติธรรม คำนึงถึงในส่วนที่เป็นท่านใช้ว่า วจีสุจริต พูดวจีสุจริต คำพูดไหนที่มันเป็นไปเพื่อดีเพื่องาม ง่ายแล้วก็เพราะใช้คำพูดนั้น นะคำพูดที่ดีงามง่ายเพราะนี่ประกอบด้วยหนึ่งเป็นความจริงสองเป็นประโยชน์สามเป็นที่รัก คำพูดที่พูดนั้นมันจริง คำพูดที่พูดนั้นเป็นประโยชน์คำพูดที่พูดนั้นมันไพเราะน่าฟังก็พูดไปเลยนะ อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้ามันไม่ครบสามน่ะมันเป็นจริง แต่ว่ามันไม่เป็นไม่เป็นที่รัก สมควรว่าจะพูดก็พิจารณาอีกบางครั้งมันมันมันมีสองแต่ไม่ถึงสามมันเป็นจริงมันเป็นประโยชน์แต่พูดไปแล้วคนไม่ค่อยชอบ ก็พิจารณาอีกหรือบางทีมันมีอันเดียวคือพูดไปแล้วคนชอบแต่ไม่จริงไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้ก็เยอะนะคนบางคนก็ชอบพูดให้สนุกสนานไปเพื่อให้คนชอบใจตัวเองแต่ว่าหาความจริงไม่ค่อยได้หาประโยชน์ไม่ค่อยได้คนไทยยังมีมีเยอะคือพูดเอาใจกันพูดให้กันชอบนะแต่ว่าหาความจริงหาประโยชน์ไม่ค่อยได้อย่างนี้ต้องพิจารณาว่าในองค์สามเนี่ย หนึ่งเป็นประโยชน์สองเป็นความจริง องค์สองขึ้นไป อย่างน้อยเออเป็นความที่รักถึงจะไม่เป็นประโยชน์ก็ ที่มีความจริงน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่างเช่นเรา อาจจะบอกคนบางคนที่มันยังไม่พร้อมจะรับความจริงถ้าเราบอกความจริงไปมันอาจจะรับไม่ได้อย่างเช่นเด็กกำลังร้องไห้บอกเออหยุดนะอย่าร้องนะเนี่ยมันก็ไม่ไม่หยุดจะบอก ร้องเลยเดี๋ยวผีมาเอานะผีมากินนะเด็กมันอยู่ทันทีนะลักษณะนี้เหมือนกันนะว่าคนไม่พร้อมที่จะรับความจริงก็ใช้ อ่า ไม่ใช่วจีทุจริตแต่ใช้ก็ว่าเป็นกุศโลบายใช้อุบายนะ เวลาสมัยก่อนเวลาเด็กมันร้องอะไรเออเดี๋ยวผีมานะเดี๋ยวเสือมาเด็กก็หยุดร้องทันทีเลยนี่ก็ใช้ปัญญานะ บางทีมันไม่จริงแต่มันเป็นเป็นประโยชน์ก็ใช้นะเหมือนกัน คนบางคนไม่พร้อมที่เข้าใจความจริงบางอย่างเนี่ยเราก็ใช้อุบายอย่างอื่นแต่ก็ไม่เสียประโยชน์ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะอย่างนี้เราก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์เป็นหลัก ถ้าหากว่าใช้ อย่างที่ดีเป็นประโยชน์ด้วยเป็นความจริงด้วยแต่ถ้าหากเราใช้ปัญญาขึ้นไปอีกนิดหนึ่งได้ทั้งสามเลยเป็นความจริงด้วยเป็นประโยชน์ด้วยเป็นที่รักด้วยซึ่งก็ใช้ยากมากนะ ในข้อที่ห้าว่าเรื่องของว่าการงดจากการเสพสิ่งเสพติดสิ่งมึนเมาทั้งหลายเนี่ย ถ้าหากว่าเราเป็นคนวัดคนวาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสิ่งเสพติดมึนเมาภายนอกเราไม่มีอยู่แล้ว แต่เจตนารมณ์ของศีลข้อที่ห้าเนี่ยคือสุราเมรยะมัชฌปมาทะเนี่ยมันเป็นสี่อย่างนะสุราอันหนึ่ง เมรยะอันหนึ่งมัชฌะอันหนึ่งปมาทะอันหนึ่งทั้งสี่อย่างเนี่ย ถ้าหากว่าเราพิจารณาให้ดีว่าสุราในสิ่งที่กลั่นที่กรองที่ต้มมากินนะ เมรยะในสิ่งที่มันไม่กลั่นไม่ได้กรองไม่ได้ต้มหรือสิ่งที่มึนอาจจะไม่ถึงกับเมา อย่างนี้ก็เป็นเหตุของความประมาท มัชฌะในสิ่งที่เป็น ยาทั้งหลายยามายาอียาขยันยา คือ กินเข้าไปแล้วก่อให้เกิดความมึนเมานะเกิดความมึนเมาแล้วประคองสติสัมปชัญญะไม่อยู่ นะแล้วก็ทำให้หลงเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆเป็นยามายาขยันเฮโรอีนฝิ่นกัญชามอร์ฟีนกระท่อมพวกนี้เป็นมัชชะทั้งนั้นนะผิดหมด แล้วประมาทะ ประมาทะนี่ก็ประมาทอันไหนก็ตามที่ทำแล้วมันเป็นที่ตั้งของความประมาทเนี่ย ก็ก็ผิดศีลเหมือนกันอย่างเราเดินไป แล้วถ้าเกิดหกล้มเนี่ยถามว่าผิดศีลไหมผิดศีลข้อไหน มันผิดเหยียบนี่ปวดหรือทำการทำงานทำไปมาได้รับบาดเจ็บนี่ก็ผิดศีลข้อห้าทั้งนั้นแหละก็ประมาทไม่ระมัดระวังแต่คนส่วนใหญ่ไม่คำนึงถึง หรือทำให้คนอื่นได้รับความเจ็บปวดอย่างนี้ก็ผิดศีลข้อห้าได้เหมือนกันถ้าไม่ถึงกับฆ่านะ ดังนั้นในเจตนารมณ์ในการรักษาศีลก็อยากจะให้ชำระรักษาศีล เราจะ ไปนิพพานผู้ที่สุขที่เย็นก็เพราะการรักษาศีลเพราะฉะนั้นสีเลนะวิสีลังวิโสทะเยพึงชำระ หรือพึงรักษาพึงพัฒนาให้ศีลแน่นให้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดอยู่เสมอ เราจะมีความไม่เดือดร้อนมีความไม่วิปฏิสาร เป็นผลนะมีความแช่มชื่นมีความอาถรรพ์มีความร่าเริงอยู่ในตัวอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของศีลนะ ดังนั้นบางคนเนี่ยมีทั้งที่มีความรู้ความสามารถหลายอย่างแต่ขาดความอาถรรพ์ร่าเริงขาดความแกล้วกล้าเพราะอะไรเพราะไม่มีศีล ไปทำอะไรผิดพลาดไปทำอะไรลี้ลี้ลับลับไปทำอะไรแอบทำในสิ่งที่ท่านห้ามทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าผิดศีล เวลาจะแสดงอะไรออกก็ไม่กล้า ทั้งทั้งที่มีความสามารถนี่เขาเรียกว่า ไม่มีไม่ได้รับอานิสงส์ของศีลนะมีความวิปฏิสารเดือดร้อนอยู่ประจำและมีความไม่ อาถรรพ์ไม่แกล้วกล้าในที่ประชุมนี่ก็เรียกว่าเราก็ไม่ได้รับอานิสงส์ของศีลข้อนี้เหมือนกัน ดังนั้นในแง่ของการเจริญศีลก็ทำให้เราเจริญภาวนาได้ด้วยเมื่อเรารักษาศีลได้ดีการภาวนามันก็ง่ายจิตของเราพิจารณาดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิด บกตกบกพร่องพิจารณาดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเสียหายไม่ก่อให้เกิดความเศร้าหมองจิตใจการตั้งสมาธิขึ้นเพื่อเจริญปัญญาก็ง่ายนะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราได้กล่าวในเรื่องศีล กันแล้วก็มีญาติโยมมาจากบ้านปากปานมาสมทบเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็วันที่เราเกิดจากท้องแม่มาแหละ ไม่ต้องกินอะไรนะกินแต่น้ำอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่เฉยๆพวกเราก็ปฏิบัติรักษาทำโดยการภาวนาไป ทั้งวันอย่างนี้นะก็จะได้อานิสงส์นะ เพราะฉะนั้นใน ปีนี้ก็ รู้สึกว่า ย่างเข้ามาห้าสิบนะโดยที่ ไม่ทันไรเลยนะป๊อปแป๊บเดียวห้าสิบปีแล้วเกิดมานี่ เพราะฉะนั้นเองในโอกาสนี้ก็เรียกว่าพรุ่งนี้เราก็คงจะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตั้งแต่เช้าจนเย็นนะ อาจจะมีพอดีโยม กนกทิพย์วันเกิดแต่ละปีมาได้ไม่ได้ประกาศอะไรแต่ปีนี้ บอกนิดหน่อยเพราะว่าเขา พิมพ์หนังสือถวายมาคงจะได้แจกกันถ้าคนไหนกลับไปก่อนก็ไม่รับหนังสือนะ หนังสืออาจารย์กนกทิพย์จากเชียงใหม่ พิมพ์หนังสือถวายมาเพื่อให้แจกในวันเกิดว่างั้นนะ เทปประมาณสักสองร้อยม้วนเทปเปล่าแล้วก็หนังสือที่พิมพ์ ดังนั้นเองในการ พูดถึงเรื่องศีลในวันนี้เอาห้าข้อก็พอนะเพื่อที่จะได้เอาไปพิจารณาถึงรายละเอียดเพื่อให้เกิดปัญญาในการรักษาศีลแล้วก็จะได้อานิสงส์ของศีลดังนั้นธรรมเทศนาที่กล่าวมาก็เป็นเวลาพอสมควรก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจที่ตั้งจิตสดับรับฟัง เพื่อที่จะนำไปวิพัฒน์วัฒพัฒนา จิตใจและศีลธรรมของเราให้สูงขึ้นและขอให้ความตั้งใจที่จะรักษาสมถานปฏิบัตินี้ จงเป็นพระวะปัจจัยให้ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ